พามาดู ลูกกุ้ง เมื่อเช้าลุงยุทธช้อนมาได้ เยอะแยะเลย ดูดี เต็มกะละมังเลยนะ ตัวขนาดนี้ก็อายุประมาณ2 เดือนได้2 เดือน 3 เดือนเนี่ย ที่จริงเมื่อ 2-3 เดือนก่อนก็เลี้ยงไว้ก่อนละ อันนี้เอามา ช้อนมาใหม่เดี๋ยวจะเอามา เลี้ยงแยกต่างหาก เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของสวนยายไร่ตา จะเลี้ยงกุ้งฝอย เดี๋ยวคอยมาดูกันว่า จะรอดไหม อันนี้ ปล่อยน้ำให้มัน ไหลอ่อยๆ ดูสิ ยังจะกระโดดอยู่ นี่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  นี่นี่ กระดีกระดาเกินไปไหม น่าจะสัก 200-300 ตัว มีลูกปลาซิวด้วยนะ ลูกปลาซิวเห็นก่อน แล้วก็มี กุ้งตัวใหญ่ บ้าง มันก็ไม่ใหญ่มากอะ ดูมันโดด เอา ดู โดดมาอยู่นี่ เฮ้ย ตัวนี้ท้องด้วย ตัวนี้ท้องด้วย นี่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 เนี่ย อันนี้มันมีไข่อยู่ที่ท้องแล้ว อันนี้ใกล้จะปล่อยลูกกุ้งลงเดินแล้วนะ ไข่มันขาวๆแล้วอ่ะ นี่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 เห็นที่ท้องมันไหม จะขยายให้ดู นี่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  เนี่ย อันนี้คือมีไข่ อายุประมาณ2 เดือนมันก็ไข่ได้แล้ว เอาดีดดิ้นเข้าไป จะตายไหมเนี่ย เดี๋ยว ไอ้พวกตัวที่ ท้อง มีไข่แล้วเดี๋ยวจะแยก ออกไปเลี้ยงต่างหาก เพราะว่าถ้า เอาไว้ด้วยกันกับ ตัวใหญ่ มันก็จะกินลูกมันเอง มีไข่ตั้งหลายตัว เดี๋ยว ตัวน้อยๆก็มีไข่แล้วนะ อีกหน่อยสวนยายไร่ตาจะมี กุ้งฝอยขาย ทุกฤดูกาลเอาโดด โดด โดดเข้าไป โดดเข้าไปดูมัน เอา นี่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  ดูมัน นี่ นี่ดีดดิ้น ดีดดิ้น ลงมา นี่ ดูมัน ดีกระดาเกิน ไว้เดี๋ยวทำบ่อแล้วจะ พามาดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ไว้ชั่วคราวก่อน ก็แข็งแรงดี ช้อนมาเมื่อเช้านี้ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม 2564 ดูมันโดดอีกแล้ว นี่ ลูก กุ้ง